สวัสดีครับ วันนี้ Topper Review จะมาลองต่อของเล่น โดยเป็นชุดตัวต่อจาก Dino Block ครับ ต่อร้านขายลูกชิ้นทอดกล่องนี้มีทั้งหมด สามสิบแปด ชิ้นด้วยกันนะครับ โดยจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามีจำนวนชิ้นน้อย และในกล่องก็มีคู่มือการต่อให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เริ่มแกะกล่องออกมาครับ ถ้าเรายังเด็กอยู่นะครับ หรือเรายังใช้กรรไกรไม่เป็น ควรเรียกผู้ปกครองให้ตัดในส่วนของถุงกระดาษนี้ออกครับ ต่อมาเรามาแยกส่วนที่เราคิดว่าต่อง่ายที่สุดกันเลยก่อนนะครับน้องๆครับ ซึ่งถ้าน้องๆดูแล้วก็จะพบว่าส่วนต่อที่ง่ายที่สุดนั้นก็คือส่วนของคนขายลูกชิ้นทอดนั่นเองครับ ส่วนที่ต้องมีก็คือหัวกับตัว หมวก ลำตัว มือและอุปกรณ์ทอดนั่นก็คือตะหลิวครับ ส่วนที่สองคือส่วนของรถเข็นขายลูกชิ้นทอดครับ ก็จะประกอบไปด้วยฐานล็อกล้อนะครับ จะมีทั้งหมดหนึ่งชิ้นครับผม ที่ใส่ล้อมีสองชิ้นครับ ล้อที่หมุนๆนะครับ สีดำนี้นะครับ สองชิ้นครับ มีกระปุกน้ำจิ้มสีแดงด้วยนะครับ หนึ่งกระปุก มีลูกชิ้นทอดที่ทอดไว้แล้วนะครับ แล้วก็กระปุกต่างๆครับ ทั้งหมดสี่อัน และที่สำคัญนะครับ มีกระทะสีเทาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวต่อสำหรับประกอบร้านค้านะครับ เราก็จะลองมาลองต่อตัวต่อคนขายลูกชิ้นทอดกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากจับส่วนท้าย ส่วนขาและส่วนบนเสียบเข้าด้วยกันครับ แบบนี้ครับ ต่อแขนและขาให้เรียบร้อยครับ แขนค่อนข้างใส่ยากนิดนึงครับ ให้ออกแรงเยอะนิดหนึ่งครับผม ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมือทั้งสองข้าง ใส่ตะหลิวให้ด้วยนะครับ จะได้ดูเท่ๆ หมวกใส่แบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วครับ น้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ ต่อง่ายใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปครับ เรามาต่อรถขายลูกชิ้นทอดกันต่อเลยครับ โดยเริ่มจากฐานล็อกล้อ ต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ล้อลงไปทั้งสองข้างครับ จับพลิกขึ้นมาครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆลงไปครับ เย้ เสร็จแล้วครับ น้องๆ รถเข็นของเราก็พร้อมขายแล้วครับ ตอนนี้คนขายลูกชิ้นทอดพร้อมลุยแล้วครับ เย่เย่แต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 ่มันยังไม่หมดครับ ยังมีชิ้นส่วนบางอย่างที่เหลือทิ้งไว้อยู่ข้างๆนี้ มันคือต้นไม้ครับผม แล้วก็คือริมฟุตบาทครับ สำหรับที่กล้วยขายของครับ เราจะขายกลางแดดด้วยร่มอันน้อยนิดแบบนี้ไม่ได้นะครับน้องๆ เดี๋ยวคนขายลูกชิ้นทอดจะไม่สบายเอา เราต้องสร้างต้นไม้ต้นใหญ่ๆไว้ให้เขาครับ เราไปลองต่อต้นไม้ต้นใหญ่กันเลยครับ เราก็สามารถจับมาใส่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 กันได้เลย ทำฟุตบาทตรงนี้ครับ สีแดงสีขาวนี่สลับกันคือฟุตบาทนะครับ ห้ามขายของบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ขายตรงนี้นะครับ เราจะไปขายข้างๆนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ พร้อมขายแล้วครับ เย่เย่ สำหรับกล่องต่อไปเป็นชุดต่อจากดีโนม็อกเช่นเคยครับ จะเป็นชุดคุณยายสายแว้นครับ ชุดคุณยายสายแว้นมีทั้งหมด สามสิบสาม ชิ้นครับ เรามาลองต่อกันดูเลย แยกคุณยายก่อนครับ เพื่อความง่ายในการต่อครับ ผม หัว ตัว ขา แยกเสร็จแล้วทำการประกอบได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับสำหรับการประกอบคุณยาย เสร็จแล้วก็ต่อรถได้เลยครับ ต่อไปเป็นส่วนของป้ายบอกทางครับ อันนี้ต่อง่ายมากเลยครับ อาจจะต้องมีติดสติกเกอร์บ้างเล็กน้อยครับ แต่ไม่ยากจนเกินไปครับ เสร็จแล้วครับ คุณยายสายซิ่งพร้อมแว้นไปเที่ยวแล้วนะครับตอนนี้ หากน้องๆสนใจอยากจะลองซื้อมาต่อกันดู ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้บ้านนะครับ โดยหนึ่งกล่องแบบนี้ขนาดนี้ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สำหรับการต่อตัวต่อแบบนี้ นอกจากจะต่อเพลินต่อสนุกแล้ว ยังใช้สมาธิฝึกความอดทนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นการต่ออะไรน่าสนใจแค่ไหนเรามาลุ้นกันครับ ถ้าชอบช่อง Topper Review ช่องนี้ก็ให้กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ